สวัสดีทุกท่านครับผมทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลวันนี้วันเสาร์ที่ยี่สิบมกราคมหกเจ็ดทนายอยู่ที่ออฟฟิศของทนายนะครับ ป่าตองวันนี้ทนายแต่งตัวแปลกไหมครับ เพราะว่าจริงๆที่ภูเก็ตเนี่ยป่าตองเนี่ยเขาจะแต่งตัวแบบขาสั้นเพราะว่าเรื่องจากอากาศมัน แล้ว บรรยากาศของของที่เนี่ยมันก็จะแต่งตัวกันตามสบายลักษณะของบรรยากาศชายทะเลดังนั้นท่านจะไม่ค่อยเห็นทนายแต่งตัวแบบแบบผูกเนคไท ใส่สูทนะครับอันนั้นจะไปเฉพาะขึ้นศาล วันนี้ทนายอยากจะมาคุยสองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกหนึ่งเรื่องของคดีลุงพล และอันที่สองก็คดีของลุงเปียก เอาคดีลุงพลก่อนก็ได้ครับ คือคดีลุงพลเนี่ยหลังจากที่ทนายทำ ยูทูบ ออกไป ตั้งแต่ประมาณวันที่ยี่สิบ ธันวาจนปัจจุบันเนี่ยก็หนึ่งเดือนเต็ม แต่ผลก็คือว่า มีการตอบรับที่ใช้ได้ แต่ปัญหามันก็คือ มีกลุ่มบุคคลนะครับกลุ่มบุคคลเนี่ย พยายามมาให้ทนายเนี่ยอย่ามา อย่ามาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องลุงพล ซึ่งซึ่งทนายก็ก็ไม่ได้ไปเชื่ออะไรนะครับแล้วก็ท้ายสุดก็มี การข่มขู่มานะครับการข่มขู่มา ซึ่งลักษณะอันเนี้ยทนายก็ได้ไปปรึกษากับตำรวจแล้วตำรวจพรรคพวกครับต่างคนก็ต่างมีพวกนะครับ ซึ่ง เขาจะเก็บข้อมูลไว้ให้แล้วก็ถ้าถ้าทนายทนไม่ได้นะครับ เขาก็จะดำเนินการให้ตามกฎหมายเพราะว่าการกระทำของพวกนั้นมันเป็นความผิด ในการใช้ การข่มขู่เขาเรียกการข่มขู่โดยผ่าน YouTube นะครับซึ่งตำรวจเขาดูแล้วเขาบอกโอเค แต่ว่าทนายก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูสถานการณ์นิดนึงเพราะเห็นว่าน่าจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่าทนายไม่แน่ใจนะครับว่าคนคนนี้จะเป็นผู้หญิงหรือเปล่าแต่ตามรูปโปรไฟล์ที่เขาปรากฏเนี่ยมันเป็นรูปผู้หญิงนะครับ แต่ดูแล้วเนี่ยนะครับประมวลแล้วเนี่ยแน่นอนตำรวจเขาบอกแน่นอนแล้วเขาก็เช็คได้แน่นอนนะครับและอาจจะเป็นขบวนการด้วยถ้าเป็นขบวนการเนี่ย มันอาจจะเป็นเข้าลักษณะของอั้งยี่ซ่องโจรนะครับ แล้วมันจะบานปลายกันไป แต่ว่าโอเคไม่เป็นไรทนายก็ใจเย็นดีกว่ากลับมาตั้งหลักใหม่เพราะยังเปิดโอกาสนะครับยังเปิดโอกาส แต่ถ้าว่าเรื่องของลุงพลเนี่ยทนายก็จะเขียนไปตามหลักของกฎหมายและตามสิ่งที่ทนาย เข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าปัญหาสำคัญที่สุดคือ ช่วงนี้ต่อไปนี้ งานไปจะเยอะนะเยอะเยอะครับเยอะเยอะมาก ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีเวลาขนาดไหน ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของลุงเปียกนะครับ ก็ทนายแม้จะตามไม่ทันนะแต่ทนายขอสรุปเลยนะครับเผื่อที่ท่านที่ไม่ได้ตามคดีนี้จะได้ เข้าใจนะครับเข้าใจว่ามันเป็นยังไง ก็สรุปว่า หลังจากเกิดเหตุนะครับตำรวจรับแจ้งเหตุวันที่สิบสองเวลาประมาณเลยเที่ยงนิดนึง ช่วงก่อนบ่ายสองโมงเนี่ยตำรวจก็ไปไล่คลิปนะครับส่งสายสืบไปไล่คลิป แล้วก็ไปสอบถามชาวบ้าน มันปรากฏภาพของช่องแปดนะครับคุณพุทธ อภิวรรณไม่ใช่พุทธอิสระนะครับ ก็ชัดเจนเลยนะครับที่ ศาลพระสยามเทวาธิราชซึ่งมันจะมีกล้องของตำรวจอยู่ตัวหนึ่งแล้วกล้องของศาลอยู่สองตัว แต่กล้องของศาลเนี่ยมันไปจับได้ที่กล้องของตำรวจ นะครับแต่กล้องของตำรวจนี่จะไปดูเนี่ยจะต้องมี โทรทัศน์ไปด้วยทีวีไปด้วยแล้วช่วงประมาณบ่ายสองเนี่ย มันมีตำรวจเข้าไปถือทีวีเข้าไปนะครับเข้าไปเปิดเซิร์ฟเวอร์ของตำรวจเขาดู แล้ว อยู่ตรงนั้นประมาณสักสี่สิบนาที ในระหว่างนั้นก็มีตำรวจเข้ามาสมทบอีก ดังนั้นนี่ตำรวจเขาบอกว่าเขาเห็นกล้องอันนี้ ก่อนนักข่าวใช่เห็นก่อนและเห็นช่วงบ่าย ในวันนั้นด้วยบ่ายสองบ่ายสามในวันที่สิบสองหลังจากรับแจ้งเหตุแล้ว ซึ่งใน กล้องวงจรปิดที่เขาถ่ายมาได้ครับ หลังจากตำรวจไปแล้วก็ตอนเย็นๆนักข่าวของช่องแปดก็เข้าไปในบริเวณจุดเดียวกันนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่สามารถดูได้เนื่องจากว่าไม่มีทีวีมันด้วยเพราะกล้องของตำรวจกล้องนี้เป็นกล้องของตำรวจมันจะไปดูได้ก็ต้องต่อเอาเซิร์ฟเวอร์มาต่อเข้าทีวีนักข่าวเขาไม่มีทีวีเขาก็เลยดูไม่ได้เพราะฉะนั้นนักข่าวเขาเลยไม่รู้ว่าในวันนั้นเนี่ยวันที่สิบสองเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเขาไม่รู้แต่ตำรวจรู้แล้ว ปัญหาคือ ลุงเปียกเนี่ย ทุกคนก็บอกว่าไปอยู่โรงพักนี่เก้าชั่วโมง ถ้าเก้าชั่วโมงเนี่ยเราจะตีเวลาไหนล่ะ เราก็ต้องตีเวลาประมาณนะสามถึงสี่ทุ่ม แต่สามทุ่มไปถึงหกโมงเช้าก็เก้าชั่วโมงแต่เที่ยงคืนไปถึงเก้าโมง เก้าโมงเช้านะสามโมงเช้าก็ก็เก้าชั่วโมงเพราะฉะนั้นให้ทนายประมาณก็ประมาณสามถึงห้าทุ่มนี่นั่นนะนะในช่วงนี้ลุงเปียกก็ถูกเชิญไปโรงพัก นะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่ทุกคนทราบอยู่นะครับว่ามีการเอาถุงดำมา มาคลุมหัวหยอกล้อแต่ว่าคนเรามันกลัวอยู่แล้วล่ะแล้วก็มาถอดเสื้อ แล้วก็มากล่อม ปัญหาหลักๆก็คือ ตำรวจทำอย่างนั้นเพื่อทำไมเพราะตำรวจรู้แล้วจากกล้องวงจรปิด ตอนบ่ายนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะกล้องของตำรวจเองเนี่ยมันเห็นชัดเจนเลยนะว่าจุด ที่ป้าบัวผันถูกฆ่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แต่ทำไม ช่วงค่ำนะครับช่วงค่ำถึงไปเอาลุงเปียกมา มันต้องทิ้งเวลาอีกไม่ต่ำกว่า ห้าหก ชั่วโมงนะถึงไปเอาเพราะในแก๊ปช่วงนั้นน่ะน่าจะมีการรายงานไปถึง ระดับชั้น นะว่าไปตรวจกล้องวงจรปิดแล้ว เห็นภาพกล้องวงจรปิดแล้วเห็นแล้วว่ากลุ่มบุคคลเนี่ยที่ไปทำก็คือห้าวัยรุ่น แล้วก็รู้ว่าห้าวัยรุ่นเนี่ย มีสองคนเนี่ยเป็นลูกของตำรวจ แต่สำคัญที่สุดคือมีอยู่คนหนึ่งเป็นลูกของรองสารวัตรสอบสวนเอ้ยสืบสวน ดังนั้นนี่นะครับ ทำไมเขาไม่ไปจับวัยรุ่นในคืนนั้นเลยแต่เขากลับเชิญ ลุงเปียกมาอยู่ที่โรงพักเก้าชั่วโมง ทั้งกล่อมทั้งหลอกทั้งลวงทั้งอะไรก็แล้วแต่จากที่เราคิดนะครับ ตอนเช้าลุงเปียกแกเลยคิดว่าแกจนมุมด้วยหลักฐานแล้วตำรวจเข้ามาบอกแล้วว่ามีหลักฐาน แกก็เลยรับสาภาพเมื่อรับสาภาพ ก็รีบ เอาไปทำแผนก็เริ่มต้นจาก ริมถนนฟุตบาทเนี่ยแต่คนคงจะคนละจุดกันนะครับแต่ว่าเป็นริมถนน ฟุตบาทเหมือนกัน แล้วก็ ให้มันคล้ายคลึงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริง ทำร้ายแล้วก็แบก แบกร่างนะครับซึ่งลุงเปียกเราไปดูครับไม่มีทางแล้วครับที่จะไปแบกร่าง ของป้าบัวผันเนี่ยผ่านสนาม เข้าไปในโรงเรียนผ่านสนามไปถึงบ่อ เพราะแล้วสำคัญที่สุดแกก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปทำขนาดนั้นตีตายก็ตีตายก็รีบหนีไปเลย แล้วอย่างลุงเปียกเนี่ยแค่จะแบบตีไปครั้งแรกล้มลงแล้วก็ตีไปอีกสามทีสามสี่ทีแล้วก็ไปตรวจเอาตายแล้วโอ้เก่งขนาดนั้นเลยเหรอครับคนเราจะตีคนอื่นล้มขนาดนั้นนะเพนหมดแล้วครับไม่ไปตรวจแล้วครับว่าเขาตายไม่ตายแล้วก็ก็แบกร่างไปถึงสระน้ำแล้วก็ไปทิ้งก็คือให้มันเจือสมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แต่ปัญหาทั้งหมดน่ะโอเค ทำไมวันที่สิบสาม ถึงรีบไปทำแผน รีบไปฝากขัง ถ้านักข่าวไม่เจอกล้องอันนี้ ลุงเปียกตายฟรีเอ้อคุณบัวผันตายฟรีแน่นอน หลังจากศพถูกเผาแล้วกล้องวงจรปิดอันนั้นก็คง จบกันไป นะครับไม่มีการลื้อไม่มีการค้นทั้งทั้งที่รู้ว่า ความจริงมันคืออะไร ดังนั้นเนี่ยเคสนี้ตำรวจไม่ต้องเถียงไม่ต้องแถ ไม่ต้องเถียงไม่ต้องแถแล้ว นะครับหา หาความจริงว่าคืนนั้นเนี่ย กลุ่มตำรวจกลุ่มเนี่ย นะครับที่ไปดูกล้องวงจรปิดนะครับไปเชิญลุงเปียกมานะครับไปสอบสวนลุงเปียกนะครับแล้วก็ไปบอกว่ามีพยานหลักฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วลุงเปียกรับเสร็จซึ่งแกก็รับด้วยความงงงงวยงวย แต่อันนี้เราก็ไม่ว่ากันเพราะว่าแกก็คิดว่าแกทำหลังจากที่แก โดนตำรวจ ปั่นข้อมูลเข้าไปในสมองและจนคิดว่าตัวเองอาจจะมึนและเมาทำไปโดยไม่รู้ตัวก็ได้ ส่วนตำรวจที่พาไปชี้ตามจุดต่างๆเนี่ยตำรวจคนนี้ต้องดูกล้องมาก่อนนะถึงถึงพาไปชี้ตามจุดต่างๆได้ พาไปพาไปพาไป นำไปเขาเรียกว่านำไปแล้วตำรวจที่ยก ยกเก้าอี้มาเนี่ย ก็ต้องรู้ก่อนนะต้องดูดูกล้องมาก่อนด้วย อย่างนั้นจะไม่รู้หรอกว่าจุดเริ่มต้นของจุดมันเกิดริมถนนใกล้ฟุตบาท แล้วก็จะไม่รู้ถึง เก้าอี้เพราะฉะนั้นตำรวจที่พาไปที่จุดพวกเนี้ย โดยเฉพาะคนที่ยกเก้าอี้เนี่ยรู้แน่นอนอย่างนั้นไม่ยกเก้าอี้ให้ นะครับส่วนผู้กำกับหรือคนอื่นเนี่ยถ้ารู้เปล่าเนี่ยทนายไม่ขอไปก้าวล่วงเพราะเราไม่รู้ข้อที่จริงไปก้าวล่วงเราไปวิเคราะห์เดี๋ยวก็จะเกิดความเสียหายแต่เป็นไปได้ที่ว่า ตำรวจระดับสูงผู้กำกับเนี่ยอาจจะไม่รู้เรื่องเลยเพราะตอนนั้นตื่นเช้ามาก็มาตามคดีนี้มาดูอ้าวปรากฏว่าไอ้ไอ้ลุงเปียกรับสารภาพก็รีบพาไปทำเพราะว่าเนื่องจากวัน พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนื่องจากวันเสาร์เนี่ยมันจะต้องรีบ รีบรีบส่งสารก่อนเที่ยง ดังนั้นมันก็เกิดความฉุกละหุกก็อาจจะเป็นได้คือ คือเวลามันบีบคั้นน่ะมันก็เลยต้องเร่งรีบ นะครับแต่จริงๆตำรวจจะจะขังไว้โรงพักก่อนก็ได้ สี่สิบแปดชั่วโมงและยังไม่มีหมายจับด้วยตอนนั้นน่ะไม่รู้ออกหมายจับหรือยัง ใช่ไหมมันจริงๆแล้วมันต้องไปออกหมายจับก่อนใช่ไหมขอศาลหมายจับว่ามีพยานหลักฐานอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นประกอบแล้วก็ออกหมายจับ จับเสร็จแล้วก็ไปขังแต่เนี่ยตำรวจก็ไม่มีข่าวเรื่องการออกหมายจับนะไปฝากขังเลย นะครับมันมันก็เลย มันก็เลยแปลกเพราะเคสนี้มันไม่ใช่เป็นการกระทำผิดซึ่งหน้านะซึ่งตำรวจเขาจับมาแล้วมาขังไว้สี่สิบแปดชั่วโมง เขาจับ จับเพราะประกอบหลักฐานและหลักฐานที่อย่างที่พูดน่ะ ที่ตำรวจเขาบอกว่าจากคำรับสารภาพของลุงเปียกแต่จริงๆเขารู้ว่าเรามีกล้องเพราะนั้นมันก็มีการขั้นตอนที่มันผิดผิดผิดวิธีการซึ่งตำรวจเองเนี่ยโอ้โดนหลายหลายเรื่องนะครับแล้วกฎหมายเกี่ยวกับอะไรอะไรเขาเรียกกฎหมายใหม่ทนายก็จำไม่ได้แล้วครับที่เรียกว่า เกี่ยวกับ การอะไรเนี่ยโอ้เดี๋ยวนึกนึกไม่ออกไม่เป็นไรครับ ทนายก็ ก็ขอฝากบทเรียนบทนี้นะครับเป็นอุทาหรณ์ นะว่าต่อไปนี่นะครับ ถ้าเกิดลักษณะคดีอะไรที่ยังไม่ชัดเจนนะครับ ก็ อย่าทำอย่างนี้อีกแต่เคสที่ที่ทำอย่างนี้เพราะว่าชัดเจนว่า กลุ่มตำรวจกลุ่มนี้ต้องการช่วย ลูกตำรวจด้วยกัน สุดท้ายแล้วพวกคุณ ได้ไม่คุ้มเสีย ได้ไม่คุ้มเสีย แต่ตอนนั้นว่ากันไปตามหลักฐานที่พบกันจริงๆนะ พ่อแม่ก็ไม่เดือดร้อนเพื่อนฝูงก็ไม่เดือดร้อนเดือดร้อนนะครับสังคมก็ไม่ประณาม แต่เมื่อลักษณะของการช่วยกันแบบนี้แล้วก็ ยิ่งฝ่าการยัดนี่เขาเรียก ไม่ใช่จับผิดตัวนะเขาเรียกว่ายัดข้อหาให้เลยทั้งทั้งรู้อยู่กับใจ ซึ่งมันผิดทุกอย่าง ผิดทั้งกฎหมายผิดทั้งศีลธรรม นะครับแล้วทำให้ ระบบของตำรวจเนี่ย มันพัง คนขาดความเชื่อถือ ศรัทธา โอเคครับจากทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีความสุขความเจริญคิดระวังสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการสวัสดีครับสวัสดีครับ